เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับตุ๊ต๊ะแซ่บนัวครัวอีสานนะจ้า วันนี้จะพามากินตำตีนไก่ค่ะ นี่ค่ะ มาแซ่บๆนำกันนะคะพี่น้องจ้า มีตีนไก่ค่ะ แล้วก็มีทูน แล้วก็มีต้มหน่อไม้ แล้วก็มีขนมเส้นค่ะ พร้อมแล้วไปแซ่บๆนำกันเลยค่ะ บ่ได้กินโดนเนาะค่ะ ก็เลยมากินทักทาย บ่ได้ลงคลิปกินโดนเนาะค่ะ ส้มตำ ตำแบบแซ่บๆกันเลยค่ะ ตำเองค่ะ กำแพง พอเอาเขามาไว้แล้วมันเลยเป็นอันเนาะค่ะ ต้มตีนไก่ดีๆ แล้วก็มาตำนะคะ อันนี้บ่แม่นขนมเส้นแห้งค่ะ ขนมเส้นแห้งจึงสิดูดได้เนาะค่ะ <laughs> บ่ได้ลงคลิปกินโดนแล้วค่ะ ตั้งแต่ผมสั้นจนว่าผมยาว มื้อนี้คิดอยากค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปกินแล้วค่ะ อร่อย คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดอยู่บ้าน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ไปไสกะใส่หน้ากากเนาะค่ะ ล้างมือ ซดน้ำปลาร้าเบิ่งค่ะ ขนมเส้นนุ่มๆค่ะ มื้อนี้กินขนมเส้นบีบสด บ่ได้กินขนมเส้นแห้งเนาะค่ะ รถขายหอมก็มาค่ะ จักคำเลยค่ะ ใหญ่ๆ ทูนแซ่บๆค่ะ หวาน นี่ ลอกกาบออกค่ะ เหมือนใบบัว เหมือนต้นบัวนะคะ อร่อยค่ะ ไม่ค่อยเห็น ตีนไก่เฮาก็เอาไปล้างแล้วค่ะ ตัดเล็บตัดหยังเรียบร้อย กินยากแต่ว่าก็แซ่บเนาะค่ะ เสียงคุณพ่อนะคะ ฝนตกก็ไปหาหน่อไม้กับแม่ค่ะ มาต้มอัดถุงไว้ ยามเฮาอยากก็เอามากินค่ะ ต้มดีๆเนาะค่ะพี่น้อง ต้มแล้วเฮาก็เอามานึ่งคีบใส่ถุงค่ะ อัดถุงนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ อัดถุงไว้ ไว้กินยามพู้นก็ได้ค่ะ ยามแล้ง หน้าหนาวอหย่างเขาก็ถนอมอาหารเนาะค่ะ เป็นการถนอมอาหาร อยากเห็นอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเห็นยาก คิดอยาก ทูนมันหวานนะคน แซ่บ ผักกระถินก็แกะไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอามาโรยใส่เลย กินสบายค่ะ นั่นนี่ผักอึเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เส้นเหนียวนุ่มกรุบกรับกรุบกรับ คิดอยาก คันคิดอยากนี่แซ่บเบิดค่ะ บ่อยากนี่แท้บ่แซ่บ มาลงคลิปแซ่บๆให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ห่างหายเฮ็ดคลิปไปนาน ลงคลิปซ้ำมาปีไปแล้วเหรอค่ะ สงสัยไก่นาน ไก่อายุเยอะ <laughs> เปื่อยอยู่ค่ะ ตอนจับเบิ่ง ถ้าถึงจะขัดจังหวะความแซ่บค่ะ ขอโทษขออภัยนะจ้า แซ่บค่ะ ต้มหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บหอม อยู่บ้านกินหยังก็กินตามประสาเนาะค่ะ โรคระบาดก็หลาย ซดจักบาดแล้วค่ะ เหลือแต่ตีนไก่ค่ะ เดี๋ยวสิไปแหนใหม่ ค่ะ สำหรับคลิปอันส้มตำตีนไก่ก็ ตาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้กันพ้อกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า